อ่าสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมครับช่างพีชจากสำนัก PDgarage นะครับผมวันนี้เราก็ เหมือนเดิมครับมีเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับผม วันนี้พิเศษนิดนึงนะครับพิเศษนิดนึงนะครับเราได้มืออาชีพจาก พระนครมาเลยนะฮะ <laughs> เรามาดูว่าเราทำอะไรกันนะครับผม อ่าวันนี้พบกับ ช่างปานะครับช่างปาดีเซลนะครับเป็นช่างทำทำปั๊มดีเซลนะครับ อ่าช่างปาอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ฉะเชิงเทราครับร้านอยู่ฉะเชิงเทรา
ร้านอยู่ฉะเชิงเทรานะครับทีนี้ผมมีโอกาสดีนะครับพอดีช่างปลาเขามาทำรถให้ลูกค้าแล้วขับผ่านทางมานะครับก็เลย
ครับผม
มา ดูรถให้ผมนะครับอาการก็คือ บูชติดช้านะครับซึ่งคันนี้นี่เป็นรถที่ผมเพิ่งประกอบนะครับแล้วเพิ่งเซ็ตเทอร์โบเดิมๆเป็น เอ็น เอ ไม่มีเทอร์โบนะฮะอ่าก็เลย เรียกใช้บริการช่างปลาพอดีนะครับตอนนี้ช่างปลากำลังรื้อชุดฝาเทอร์โบออกมาดูนะครับว่าต้องแก้ไขยังไงนะครับผม นะฮะ
แล้วขอไฟใช่ไหมครับ
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราให้ ช่างปลาได้ทำการรื้อฝาออกมาอ่ารื้อฝาออกมาแล้วเราจะไปดูกันว่าอ่ามัน เป็นหน้าตายังไงนะฮะ
คือจริงๆเนี่ยรอแค่รอตรงนี้เข้าก็ผิดแล้ว
ใช่ไหมครับพี่
ใช่เพราะลมตัวนี้ต้องเอาเข้าจากปากเทอร์โบเท่านั้น เพราะถ้าเกิดเราเข้าตัวเนี้ยคือลมมันมาแรงจริงแต่ว่ามันต้องมาแบ่งแยกอีกสี่
อ๋อ อืม
แล้วก็ออกจากถึงตรงนี้คือ ลมมันจะน้อยแล้วมันต้องต่อต่อ
ก็คือควรออกออกจากตรงฝาฝาโบถูกไหมครับอ๋อ
ใช่ถูกต้องถูกต้องครับ
คือจริงๆอ่ะทีแรกผมก็ใส่เนี่ยเห็นสายมันโยงมาไม่สวยเห็นรูตรงนี้เลยเอาตรงนี้ดีกว่าเออโอเคโอเคครับพี่
อ่า อ๋อไม่ได้ครับ
คือตรงนี้เราก็จะถอด ชุดชุดฝามาใช่ไหมครับพี่
ใช่เปิดฝาขวาเข้ามาดูก่อนว่าหนึ่งคือ
โอเค
อ่าสปริงเราเป็นแบบไหนแล้วก็อ่าเขาได้เปิดบูชในฝาเรา เป็นแบบไหนมา
เนาะก็คือต้องรู้ดูก่อนรู้ดูก่อนใช่ไหมครับว่าเขาทำไง
ใช่พี่เปิดดูพี่ถึงจะเห็น
โอเคครับ
โอเค เราไม่เห็นไม่หน้าไม่เห็นหน้าจริง
อันนี้คือคือฝาเขาเรียกว่าฝาอะไรนะครับช่าง
ครับ ฝาเตี้ยครับฝาเตี้ย
อันนี้เขาเรียกฝาเตี้ยใช่ไหมครับอ่าแต่ว่าช่างปลามีตัวอย่างฝาสูงให้ดูด้วยใช่ไหมครับมีสองประเภทนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ครับฝาเตี้ย มีมีครับ ครับ แล้วก็สปริงตัวนี้มันยืดแล้วเห็นไหมฮะ
อ่าอันนี้ตัวนี้ใช่ไหมครับที่เขาเรียกว่าสปริงปั๊ม
อ่า ใช่ครับ
อ๋อ
แต่อันนี้ยังเป็น standard อยู่นะครับไม่ได้เปลี่ยนนะ
อ๋อนี่คือเป็นสปริงเดิมๆเลยใช่ไหมครับเนี่ยอ๋อครับ
เดิมๆติดรถเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรอตีใส่ฝามา
ครับ
สลักไม่ได้ตี
อ๋อ อ
ต้องตีสลักตัวนี้ด้วยครับ
ตีสลักคือตีสลักออกหรือไงครับ
ให้ออกครับ
อ๋อครับ
เพราะตัวนี้เป็นตัวอ่ากักน้ำมันไว้เราต้องตีสลักออกมา
อ๋อ
นี่นะฮะ แบบนี้
ครับ
นี่คือชุดสปริงของมัน
ครับ
ถ้าอันนี้ของเราคือแต่งแล้วดูเจีย
อันนี้
อันนี้อันนี้อันนี้เจียแล้วแต่ช่าง
อ่ะ อ๋อแล้วแต่ช่างใช่ไหมครับ
สูตรใครสูตรมันนะ
อ๋อที่จริงควรจะเอาสลักตัวเดี๋ยวนี้ผมไม่รู้ว่าในในกล้องเห็นไหม
ใช่ใช่ ใช่นะครับตัวนี้ฮะอ่า
ตัวนี้นี่อ่าช่างปลาชี้ดูนะครับอ๋อ
นี่นะฮะตัวนี้นะครับ
ครับ
ต้องตีออกมาข้างๆนะฮะถ้าไม่ตีออกก็คือใส่ฝาก็ไม่มีประโยชน์
ก็คือ ก็คือตีออกเลยหรือไงฮะ
ใช่ต้องตีออกมาให้มันพ้นแหลกตัวนี้ฮะ
อ๋อ อ๋อแล้วน้ำมันเราไม่รั่วเหรอครับถ้าตีอ๋อโอเค
ไม่รั่วครับไม่รั่วไม่รั่ว แล้วก็คือขาตัวนี้ก็คืออยู่ข้างนี้ถูกต้องแล้ว
อ๋อที่ขาเนี่ยบางทีก็อยู่ฝั่งซ้ายบางทีก็อยู่ฝั่งขวาก็มีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็ต้องดูด้วยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่
โอเค
จะจะหนูก็หยิบฝาสูงมาแล้วเอาตัวนี้ที่อยู่ใต้เนี่ย ยาว ตัวยาวขอยาวมาดูสปริงผมว่าแตกต่างตรงไหน
อ่าวันนี้เดี๋ยว เราจะเอามาเทียบนะครับกับสปริงของของช่างปลานะครับสำนักช่างปลาคือช่างปลาที่ ร้านอยู่ที่ไหนที่ดีที่ดีเมื่อกี้
ฉะเชิงเทราครับฉะเชิงเทรา
อาจารย์เชิงเซาชื่อชื่อร้านว่ายังไงครับ
อ่าปลาดีเซลครับ
อ๋อปลาดีเซลนะครับอ๋ออยู่แถวแถวไหนของฉะเชิงเทราครับพี่
สายผู้ดับ อ่าอำเภอบ้านโพครับ
อำเภอบ้านโพนะครับอ๋อใช้บริการกันได้นะครับเพื่อนๆสมาชิกทั้งหลายนะครับ
ครับ
อ๋อวันนี้ ถือเป็น นิมิตหมายอันดีนะครับเพราะว่าผมเนี่ยอยู่ขอนแก่นนะครับแล้วช่างปลาอยู่ที่ฉะเชิงเทราแล้วโคจรมาเจอกันนะครับโอ้ต้องขอบคุณช่างปลามากๆเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยว ผมได้รื้อฝาตัวนี้ออกมาแล้วนะครับฝาอ่าเรียกว่าฝาเตี้ยนะครับ
เตี้ยครับฝาเตี้ย
เดี๋ยวผมจะเอาไปยิงทรายซะหน่อยหน้าตามันเกิดกลางซะเหลือเกินนะฮะ โอเค
ครับ
อ่ะเดี๋ยว
โอเคตัวเราไปยิงไฟก็ได้เดี๋ยวพี่ตอบไปเลย
โอเค โอเค ตอนนี้ผมอยู่กับช่างปลานะครับวันนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีมากช่างปลาจะให้ความรู้นะเกี่ยวกับปั๊มดีเซล อันนี้ตัวเรียกว่าปั้มสายถูกไหมครับในในสายของปั้มสายนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับบางคนเพื่อนๆเนี่ยสงสัยว่า
ใช่ครับ
ฝาสูง
อ่าฝาเตี้ยต่างตรงไหน
ฝาเตี้ยต่างกันยังไงซึ่งซึ่งผมก็ยังยังไม่เก็ตเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยววันนี้ช่างปลาจะมาอธิบายให้เราดูว่าเอ๊ะฝาสูงเป็นยังไงฝาเตี้ยเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับช่างปลา
ครับอันนี้คือฝาเตี้ยนะฮะคือฝาเตี้ยเนี่ยคืออ่า
ครับ
แผ่นไดอะแฟรมข้างในมันจะเล็กกว่าแล้วก็คือแกนมัน จะสั้นกว่า
ครับ
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับข้างในจะเป็นลักษณะ นี่นะครับข้างในเป็นผ้าปั๊มอย่างนี้ครับ ฮะแล้วก็จะมีสปริงรอง
อ่า ครับผม
แล้วก็มีเป็นตัวเฟืองเป็นตัวหมุนซึ่งจะตั้งตัวนี้สามารถจะเป็นตัวตั้งอ่าค่าน้ำมันสูงสุดที่จะเปิดได้แต่ก็แล้วแต่ว่าสูตรใครสูตรมัน
ครับ ก็คือ ก็คือ
ครับ
ไอไอไอฝาเนี่ยแผ่นไดเฟรมตัวเนี้ยสามารถตั้งจ่ายจ่ายน้ำมันได้อ๋อ
อ่า จ่ายน้ำมันในรอบสูงได้อ่า
อ๋อครับ
ก็อยู่ที่ว่าสูตรของแต่ละช่างไม่เหมือนกันนะฮะอ่านี่เราก็จะข้ามตรงนี้ไปอ่า
อ่าครับผมครับ โอเคข้ามตรงนี้ไปโอเค
ส่วนฝาสูงเนี่ยคือมันจะต่างกันตรงนี้ก็คือ
อันนี้ฝาสูงครับ
แกนของตัวเนี้ยของฝาสูงนะฮะ
ครับผม
มันจะใหญ่กว่า
อ๋อแกนตรงนี้
ค่าปั๊ม ก็จะสูงกว่า
ครับ
การบูตน้ำมันในรอบสูงก็จะบูตได้เยอะกว่าเพราะฝามันสูงกว่า
ครับ อ๋อครับ
อ่าแต่ข้างในนี่คือเหมือนกันหมด
อ๋อ
แค่ต่างที่แกนกับค่าปั๊มสูงกว่า
อ๋อต่างกันเท่านี้แต่ว่าก็คือ
ใช่ข้างในก็เหมือนเหมือนกัน
อืมความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งที่ที่เราจะเลือกใช้ฝาเตี้ยหรือฝาสูงเนี่ยก็คือในรอบสูงเนี่ยแน่นอนว่าฝาสูงเนี่ยจ่ายน้ำมัน
อ่า มันจะบูต จะบูตน้ำมันได้เยอะกว่า
อ๋อ ครับ
อันนี้เป็นฝาเตี้ยและอีกอย่างคือฝาสูงมันจะเป็นฝาใหม่ ฝาเตี้ยเป็นฝาเชียงกง
อืม อ๋อโอเคครับ
ครับ ฮะ
แล้วคราวนี้ฝาเตี้ยเหมาะกับบูทเท่าไหร่ฝาสูงเหมาะกับบูทเท่าไหร่ครับช่างปลาพอจะแนะนำได้ไหมครับ
ก็คือจริงๆแล้วอ่ะอยู่ที่ว่าอ่าการปรับแต่งของช่างของแต่ละคนบางคนเขาจะใช้ฝาเตี้ยเพราะฝาสูงนี่มันเพิ่งจะมีมาผลิตมาใหม่เมื่อไม่นานเองเมื่อก่อนมันไม่มี
อ๋อครับผม อ๋อแสดงว่ายุคก่อนๆนู้นที่เขามีเรียกมีแต่ตอนนี้เท่านั้น
ฝาเตี้ยฝาสูงก็จะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ส่วนมากจะเป็นฝาเตี้ย
เออ อ๋อ อืมครับผม
อ่าซึ่งการบูตก็อยู่ที่การตกแต่งของบางคนก็จะใช้ลักษณะคือการเจีย ที่ขาตัวนี้เข้าไปเพื่อเปิดน้ำมันเยอะขึ้น
อ๋อ ครับผม
ก็แล้วแต่ว่าสูตรใครสูตรมันแต่ถามว่า
อ่าอันนี้ก็ถือเป็น
บูตได้เยอะไหมก็
รายละเอียดลงไป
บางช่างก็บูตได้เป็นสิบเหมือนกัน
ครับ
บางช่างบูตได้ใกล้เคียงกับฝาสูงเลย
อ๋อ
อยู่ที่สูตรใครสูตรมันนะฮะเออแต่ถ้าถามผมว่าระหว่างฝาเตี้ยกับฝาสูง
ครับผมอ่า
ฝาสูงบูตน้ำมันได้เยอะกว่าแน่นอน
แน่นอนอยู่แล้วครับใช่ไหมอ๋อ
โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปอ่า modify มากมาย
modify ใช่ไหมครับอื มโอเคคือพื้นฐานของเขามาดีอยู่แล้วอ๋อ
พื้นฐานใช่ใช่ใช่แต่ถ้าเป็นฝาเตี้ยคือเราก็ต้อง modify กันแล้วแต่การ modify ของแต่ละช่าง
ครับ ก็บางทีอาจจะ modify ผิด modify ถูกได้มั่งเสียมั่งก็ก็เรียกได้ว่าวัดดวงกันไปเลยเออ
ใช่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  ใช่ครับใช่ครับนะฮะ
แล้วคราวนี้ในเรื่องต่อมาครับตัวสปริงครับช่างปา
อ่ะ อ่าชุดสปริงตัวเนี้ยนะฮะอันนี้คือสปริงเดิมๆ
standard โรงงาน
standard เลยแต่ว่าตัวนี้เขาได้ทำการดัดแปลงขา
ครับผม อ่า
จากเดิมคือมันจะอยู่รูตัวนี้เขาได้ย้ายรูไปเพื่อให้
ครับผม
ขาเขาเรียกมันยาวขึ้น
ครับผม
อ่าแต่สปริงก็ยังเป็นเดิมๆอยู่
อ๋อ
หมุดเกี่ยวก็เป็นชั้นเดียวเหมือนเดิม
ครับผม
ใช่ไหมส่วนสปริงแต่งของผมคือผมก็จะ ขายาวเข้ากับเขาแต่ผมเป็นขาที่
ครับผม
standard
ครับผม
เห็นไหมฮะผมไม่มีการเจีย
ครับ
อ่าสปริงนี่ก็เป็นการเป็นการเป็นสปริงที่สั่งตัด
อ๋ อ ครับผม
เออสั่งตัดพิเศษไม่มีขายทั่วไป
ครับผม ครับผม
เออหมุดเกี่ยวนี่ก็มีแต่เบอร์แล้วแต่เบอร์ว่าเบอร์ใครเบอร์มันแล้วแต่ช่างจะมาใช้เป็นหมุดเกี่ยวสองชั้น
อ๋อไอ้หมดเนี่ยก็มีเบอร์ด้วยใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับเป็นรายละเอียดปลีกย่อยลงไป
มีครับ สปริง ภาวนา
ครับ
คุมรอบอ่าปิดเปิดแอร์ไม่ให้ตกไม่ให้แรงดันน้ำมันตก
feeling เหมือนเอ่อเวกัมใช่ไหมครับอ่า
ใช่ครับแต่เราใช้ตัวนี้มาควบคุมแทนก็นี้ก็ต้องสั่งผลิตเหมือนกัน
โอเคครับ โอเคครับผม
ครับผม
อันนี้ก็
เป็นชุดสปริงแต่ง
โอเคนะครับ
ครับ
อันนี้ก็รายละเอียดทั้งหมดช่างปลาบอกไว้นะครับรายละเอียดก็ถือว่าครบถ้วนกันเลยทีเดียวนะครับยังไงก็ใช้บริการกันได้อ่าขออีกรอบครับช่างปลาอยู่ที่ไหนนะครับ
ฉะเชิงเทราครับ
ฉะเชิงเทราอยู่อำเภอ
ครับ อยู่อำเภอบ้านโพครับบ้านโพ
โอเคนะครับ อ่ะโอเคขอบคุณมากครับช่างปลาขอบขอบคุณมากครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดู ตอนนี้เดี๋ยวปล่อยให้ช่างปลาเนี่ยทำการติดตั้ง แล้วก็มีส่วนไหนที่ต้องเราที่ต้องควรที่จะแบบแนะนำลูกค้าอะไรไหมครับ
ก็คือพวกนี้กองโซล่านี่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ
อื
ทุกๆ ห้าพัน กิโล
มครับผม
เพราะถ้าให้สปริงเปิดน้ำมันได้เยอะขนาดไหนถ้ากองโซล่าตันมันก็ทำให้วิ่งไม่ออกใช่ครับใช่ใช่ใช่
ก็เท่าเดิมใช่ไหมครับจ่ายน้ำมันไม่ทันอยู่ดีโอเค โอเคแล้วก็
ส่วน ครับ
มีช่างปาบอกว่าต้องทำอะไรกับปั๊มสักอย่างนะ
ตอกตอกสลักตอกสลัก
อ๋อต้องต่อสลัก
ตอกสลักตัวนี้เหรอครับ
อ่า อืมตอนนี้ยังไม่ทันได้ตอกใช่ไหมครับตอนนี้
ครับยังไม่ทันตอกครับ
คือตอนตอนนี้
ตอนนี้สลักยังอยู่อยู่กับที่นะครับ
อ่ายังไม่ทันได้ตอกเดี๋ยว
เดี๋ยวจะตอกตัวนี้ออกมา
นี้ช่างปลาตอกสลักเสร็จแล้วนะครับ
นะฮะตัวนี้ครับตอนนี้ปกติตัวนี้จะอยู่ข้างในนะฮะ
อ๋อ
อันนี้คือเราต่อออกมายืดออกมาเพื่อจะให้กาวนาได้เปิดได้เต็มที่มากกว่าเดิม
อ๋อยื่นออกมาใช่ไหมอ๋อ อ๋อเหมือนเหมือนไอเดือยเนี่ยมันไปล็อกมันไว้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับอ
นะ ใช่ครับนี่ก็ตัวล็อกกาวนาไม่ให้เปิดน้ำมันเยอะ
ืม อ่าเดี๋ยวดูใกล้ๆนะเดี๋ยวดู
นะครับซึ่งซึ่งมันเหมาะสำหรับที่ล็อกไว้เลยคือเป็นปั๊มที่ไม่มีเทอร์โบครับมันจะตัวล็อกไว้เพราะไม่นั้นน้ำมันจะเยอะเกิน
อ๋อ อ๋อโอเค
ใช่ไหม
อ๋อนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งความรู้นะครับตอนนี้เราก็ขั้นตอนต่อไปคือก็จะประกอบได้เลยใช่ไหมครับ
จะประกอบกันนะครับ
โอเค
รอตัว
ติดตั้ง ฝาปั๊มเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ใส่สายคันเร่งใช่ไหมครับช่างครับ
ครับผมใช่ครับ
เอ่อลักษณะ การ
จูนฟันใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับ
อ่า ลักษณะของการจูนฟันเนี่ยคือปกติเนี่ยถ้าเป็นทั่วไปก็คือจะต้องฟันดำถูกไหมฮะ
อ่าครับผม
นะครับคือการที่รถเร่งแล้วควันดำเนี่ยคือการน้ำมันในรอบสูงมันมากกว่าอากาศ
อ
ทำให้เผาไหม้ไม่หมดทำให้เกิดเป็นควันดำ
ืมครับผม ครับพี่
นะฮะแต่ถ้าอากาศกับน้ำมันมันเผาไหม้ได้หมดจดมันจะไปออกเป็นสีเทาๆนะครับมันจะไม่ดำนะฮะนั่นคือน้ำมันกับอากาศมัน
อืม
balance กันอยู่
ก็คือสีเทา
มันจะออกไปสีเทาๆนั่นก็คือการเผาไหม้ได้สมบูรณ์แบบ
อืม ครับแสดงว่าไอ้ที่เรากดกันที่กดแล้วออกดำๆน่ะแสดงว่ามันมันเผาไม่หมดอ๋อ
นะฮะ มันเยอะเกินไปใช่เปิดน้ำมันเยอะเกินไปเผาไหม้ไม่หมดนะฮะเพราะว่าคือในการเปิดน้ำมันคือเราต้องลองดูว่า
ครับ
โบเราใช้อากาศขนาดไหนรถเราใช้อากาศขนาดไหนและน้ำมันต้องขนาดไหน
อืม ก็ต้องมาปรับหาอีกทีหนึ่งอืม
ต้องปรับหาเพราะว่าถ้าเกิดเราควันเยอะเกินไปต้นเราดีแต่ปลายเราไม่เดินนะฮะเพราะควันมันจุกื
ครับ อ ม
เออมันจะจุก
ครับก็แสดงว่า ควันดำเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าดีถูกไหมครับอ๋อ
ใช่ครับรถรถรถจะวิ่งไม่จำเป็นต้องมีควันครับ
ครับ ผมก็ เห็นแต่ดีเซลเนี่ยกดกันที่เนี่ย
ใช่ใช่ใช่อันนั้นคือ
ท่วมถนนเลยนะครับคือในความเป็นจริงแล้วเนี่ย
อ่าใช่
รถแรงไม่จำเป็นต้องควันดำถูกไหมครับ
ใช่ครับถูกต้อง ถูกต้องเหมือนกับมอเตอร์ไซค์ครับคือการจูนให้รถวิ่งก็คือน้ำมันกับอากาศเท่ากัน
ครับ ต้องอ่าส่วนผสมต้องลงตัวครับครับ
มันก็คือ ลงตัวก็คือจบ นะเผาไหม้ได้สมบูรณ์แบบ
ครับ
เครื่องก็จะไม่ร้อนควันก็จะไม่ดำ
ครับ ครับ
อ่าน้ำมันก็จะไม่กิน
ครับ
นะฮะการต่อเนื่องของเกียร์ก็จะ smooth ได้ดีขึ้น
อืม โอเคนะครับนี่โอได้ความรู้ไปเยอะเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปลองกันนะครับเดี๋ยวลองดูกันว่า เป็นยังไงนะครับผม
ว่าหลังเปลี่ยนกับเปลี่ยนแล้วเป็นยังไงความแตกต่าง
อ่า
บูชจะขึ้นได้เร็วไหมเออ
ผลต่างคือ ครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหบูธไม่มานะครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
คันเร่งต่ำกว่าเห็นไหมฮะ
ครับ
คันเร่งต่ำกว่าเยอะ ของเราต้องจูนขึ้นมาจูนได้หรือเปล่า
จูนได้แต่มันจะเร่งไหมพี่
ไม่ใช่เราจะคลายออกให้มันสูงขึ้นเดี๋ยวเราไปตั้งสายเอา
อ๋อ อ๋อ
ดูนะครับดูรอบ เห็นไหมฮะ
รอบได้สูงกว่า
ใช่
เข็มเข็มกว่าเลย
คันเร่งเหยียบน้อยลง
ครับ
ครับเออโอเคเดี๋ยวเราไปลองดู
ครับ
นะครับจบปรับ
คือปกติมันจะไปกวาดไม่ถึงห้าพันถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า
แต่ของผมเกินหกพัน
อ่าครับ
แต่ว่าคือแช่ไม่ได้แต่ข้อขาด
ครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาลองเทสดูนะฮะ หลังจากที่ใส่ฝาปั๊มเข้าไปนะครับ ตอนนี้บูทนะบูทไม่ขยับนะครับ เราจะมาดูว่าบูทเราเริ่มขยับตอนรอบ กี่พันรอบนะครับ อ่าประมาณ สองพันสองร้อย นะครับ สองพันสองร้อย เริ่มจาก สองพันสองร้อย นะครับแล้วก็บูท แล้วก่อน นี่ ก่อนใส่สปริงเนี่ยนะครับบูทผม ได้แค่ประมาณ สี่ถึงห้า ปอนด์นะครับหลังจากที่เปลี่ยนสปริงมาแล้วก็บูทสามารถกวาดขึ้นได้เยอะนะครับก็คือเทอร์โบทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ นะ รอบ ตอนนี้ ประมาณ สองพันห้าร้อย รอบนะครับ เวลาเรากดคันเร่งบูทก็ติดนะครับแต่ก่อนกดคันเร่งบูทแทบจะไม่ติดเลยนะอันนี้ผมกดคันเร่งแทกคันเร่งเห็นไหมครับ แทกคันเร่งปุ๊บบูทมากระแทกคันเร่งปุ๊บบูทบูทก็มาเลยนะครับ แต่ก่อนเนี่ยบูทแทบไม่ขึ้นเลยนะครับบูทเต็มที่ประมาณห้าปอนด์ หกปอนด์เองนะครับเดี๋ยวลองดูอีกรอบนะกระแทกคันเร่ง ควัน ก็ปุยๆครับไม่เยอะถือว่าโอเคครับถือว่าพอดีนะควันด้านหลังที่ปุยๆออกนะครับเดี๋ยวลองกดดูอีกรอบนะ เออแต่ว่ากระแทกก็เร่งเล่นได้นะครับ เดี๋ยวลองดู ตอนรอบ ลองดูวัดรอบไปด้วยแล้วกันนะ บูไปด้วยดูวัดรอบไปด้วย ก็ถือว่าดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับถือว่าดีขึ้นอย่างชัดเจน ก็อัตราเร่งก็ดีขึ้นนะครับ กดคันเร่งน้อยลงนะครับ ก็ถือว่า โอเคนะครับถือว่าโอเค ในรอบต้นนะครับรอบไปคิดว่าก็น่าจะโอเคผมลองกดดูแล้วก็โอเคอยู่นะครับในรอบไปแต่ผม มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งขับรถนะค่อนข้างอันตรายนะ บูทมาเร็วขึ้นนะครับ เร็วขึ้นเยอะขึ้นด้วยนะครับ โอเค ถือว่า เป็นที่น่าพอใจนะครับผมสำหรับการปรับแต่งปั๊มในครั้งนี้นะฮะ เอ่อ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ช่อง PDgarage ด้วยนะครับผมก็จะพยายามจะนำเสนอข้อมูลดีๆอย่างนี้มีสาระนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังตลอดเวลานะครับ โอเคเราเจอกันคลิปหน้าครับผม